เอามาอีกครั้งรถรีวิวรีวิวตอนนี้จะเป็นจอห์นเดียร์จอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์ โอ้เก็บงานใหม่นะครับยางหน้าใหม่ยางหลังเต็ม ยางหน้าใหม่ยางหลังเต็มเลยนะครับ โอ้ เสียเพิ่นไปเที่ยวภูผาม่านอยู่บ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งซ้ำแจบ่อยู่ เครื่องเดิมๆเลย อ่า จอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ แจ่มแจ่มแหลมแหลม ยางกูดเยีย อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง เก็บงานใหม่เรียบร้อยสภาพผาน แจ่ม สวยงามนะครับ อ่า โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ข้อสวยนะครับ อืม เก็บรายละเอียดเก็บงาน เบาะหลังคา บ้า ถือว่าสวยนะครับชมราคาคันนี้นะครับชมราคากันเลย ใครหารถไถอยู่ มือสอง สภาพเสียดายไม่ได้สตาร์ทให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับที่ตั้งนี้จะอยู่บ้านแหลมทองนะครับ บ้านแหลมทอง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นะครับอยู่ที่ นะครับร้านนะครับคุณยอเจริญรุ่งเรืองนะครับอ่าปรับแต่งรถบิวขายกันเลย ตัวนี้จะอยู่ที่เปิดไว้อยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ อืม เนี่ยสภาพนี้เลยนะครับ เก็บงานใหม่เรียบร้อยอ้าวมาชมคันที่สอง คันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่าตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานะ โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่นะคันนี้ เนี่ย โอ้ ใหญ่พูด เนี่ย โอ้ แจ่มเลยนะครับ อืม สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศดี โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย สวยงาม ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้อยู่หกแสนแปดหมื่น ห้าพันบาท หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาท นะครับ สนใจยังไงโทรสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับ ติดต่อคุณยุทธนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย นะครับวันนี้นะครับโมตาก็มารีวิวนะครับ รถไถ ให้ชมกัน อ่าก็โทรสอบถามมีรถคีบเก่าอยู่ข้างหลัง นะจะเป็น ตัวไหนอะตัวนี้ค่อยโทรสอบถามนะครับไม่รู้เพิ่นจะขายไหมเนี่ย นะครับแจ้งมาก็คือมีอยู่สองคัน นะครับนะแล้วก็อีกคันก็กำลังบิ้วกันอยู่ โอ้ช่วงนี้เข้าแต่จอนเดียเนาะ ช่างยุทธเรา ตอนนี้เพิ่นไปเที่ยวอยู่นะครับ ปีใหม่ยังไม่ได้กลับเลยนี่อีกคันแล้วก็อีกอยู่หลังบ้านก็มีอีกคัน นะครับมาเยอะนะครับนะปั้นออกไปเรื่อยสนใจยังไงโทรสอบถามช่างยุทธเบอร์โทรใต้นี้เลยนะครับ อ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนเพื่อให้มีคลิปต่อไปวันนี้โมตาดขอ รีวิวเพียงเท่านี้โอเคขอบคุณสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ